ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง นั่นคือการกลับมาของตำนาน Isuzu KB 40 ปี 2026 นี่ไม่ใช่รถกระบะธรรมดาทั่วไป แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความทนทานความแข็งแกร่ง และดีไซน์เหนือกาลเวลาที่กลับมาอีกครั้งสำหรับคนรุ่นใหม่ ตราสัญลักษณ์ KB สืบทอดมรดกอันยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดที่ยกย่อง Isuzu ด้วยความน่าเชื่อถือที่เหนือชั้น และในตอนนี้ KB 40 โฉมใหม่นี้ยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณเดียวกันห่อหุ้ม ด้วยตัวถังที่ทันสมัย ล้ำสมัย และทรงพลังออกแบบมาเพื่อความ โดดเด่นทั้งบนท้องถนนในเมืองและบนเส้นทางที่ดุดัน เมื่อมองแวบแรก Isuzu KB 40 ปี 2026 ดูเหมือนนักรบบนล้อด้านหน้าดูดุดัน ด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ โชว์โลโก้ Isuzu โครเมียมอันโดดเด่นไฟหน้าเลดเมทริกซ์เพรียวบางและเฉียบคมยิ่งขึ้นให้แสงสะท้อนอันน่าเกรงขามที่บ่งบอกว่า ฉันสร้างมาเพื่อธุรกิจ ไฟหน้าแบบ Daytime Running Light ส่องสว่างไปยังขอบต่างๆ ทำให้รถดูกว้างขึ้น และมั่นใจยิ่งขึ้น กันชนได้รับการออกแบบใหม่ ด้วยแผ่นกันกระแทกแบบ Heavy Duty และช่องรับอากาศขนาดใหญ่ ที่ไม่เพียงแต่ดูแข็งแกร่ง แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศ และระบายความ ร้อนสำหรับการขับขี่ระยะไกลที่ท้าทาย เมื่อมองไปด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นเส้นสายที่โค้งมน และสะท้อนแสงอย่างสวยงามทำให้ KB 40 ดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้นซุ้มล้อถูกขยายออกเสริม ด้วยล้ออัลลอยขนาด 18 หรือ 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย Isuzu ใช้แชสซีที่แข็งแกร่ง และเบากว่าผลิตจากเหล็กกล้าแรงดึงสูง ช่วยลดน้ำหนักโดยรวม และเพิ่มความแข็งแกร่งในการบิดตัว ซึ่งหมายความว่าการควบคุมรถที่ดีขึ้นการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น กระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมกล้องในตัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบมองภาพ 360 องศาใหม่ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกเมื่อจอดรถหรือ ขับขี่บนเส้นทางออฟโรดที่คับแคบ ใต้ฝากระโปรง KB 40 ปี 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตรรุ่นใหม่ของ Isuzu ซึ่งได้รับการปรับแต่งใหม่ ให้กำลังสูงสุดราว 205 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร นับเป็นขุมพลังที่ทรงพลังอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการแรงบิดในการลากจูง หรือการขับขี่แบบออฟโรด นอกจากนี้ยังมีข่าวเกี่ยวกับรุ่นไฮบริดอ่อนเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์คู่ 2.4 ลิตร พร้อมระบบช่วยควบคุม ด้วยไฟฟ้ามอบการส่งกำลังที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเครื่องยนต์ทั้งสองรุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขั้นสูง พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์เพื่อการควบคุมที่เหนือชั้น และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสมบูรณ์แบบ ยังมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้เลือกในบางตลาดเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดิบ และทรงพลัง ระบบส่งกำลังยังคงน่าประทับใจทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน4ล้อระบบขับเคลื่อน4ล้อใหม่ มาพร้อมระบบกระจายแรงบิดอัตโนมัติ Automatic Torque Vectoring ซึ่งกระจายกำลังระหว่างล้ออย่างชาญฉลาด เพื่อประสิทธิภาพ การยึดเกาะ ถนนสูงสุด เมื่อผสานเข้ากับระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาโหมดการขับขี่บนภูมิประเทศ และรูปทรงเรขาคณิตของช่วงล่าง ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้ KB40 ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับทุกสภาพถนนตั้งแต่เส้นทางบนภูเขาไปจนถึงพื้นที่เพาะปลูกที่เต็มไปด้วยโคลนได้อย่างง่ายดายความสูงจากพื้นรถเพ มิมขึ้นเป็น 260 มิลลิเมตร ให้สมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดที่โดดเด่น โดยไม่กระทบต่อเสถียรภาพบนทางหลวง เมื่อก้าวเข้าไปภายในคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่า Isuzu ได้พัฒนาไปไกลแค่ไหน ในการผสมผสานประโยชน์ใช้สอยเค